สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรามาพบกับ ตอนนะคะ เออ ตอน อ่า ไพ่มีเรื่องจะเล่านะคะ ตอนแรกเลยจะตั้งชื่อว่าไพ่สุ่มรัก แต่ว่าไปไปมาๆรู้สึกว่าอยากจะตั้งให้มันคล้องจองกับชื่อช่องอะเนาะว่า Lilly มีเรื่องจะเล่า คราวนี้ก็เป็นไพ่มีเรื่องจะเล่าเหมือนกันนะคะ ก็ตอนแรกก็ตั้งไปตั้งมา เอ๊ะ เราตั้งผิดหรือจำผิดไหม สรุปว่าจำผิดค่ะ แล้วลี่ก็เลยรู้สึกว่า เออ จะการจำผิดของเรามันทำให้ เออ เราชื่อนี้ดีกว่า แล้วลี่รู้สึกว่าผลตอบรับอะค่ะ ค่อนข้างดีมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านแบบกลับหัวกลับหางกลับด้านกลับกลับทุกอย่าง เออ นะคะ งงไหม ลี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าลี่จะ เอาตรงนี้แหละ สับไปแบบ กลับทุกด้าน กลับทุกด้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดอ่านกันเนาะว่า เรื่องราวของคุณแล้วเขาจะเป็นยังไง แต่ว่านี่คือเป็นไพ่ Oracle เนาะ เพราะฉะนั้นก็วิธีการอ่านมันก็จะ แตกต่างจากไพ่ยิปซีนะคะ แต่ว่าก็ลองดูค่ะ ชุบชุบ น่าจะได้ละมั้ง เดี๋ยวลี่ก็จะมาสับครึ่งนึง จริงๆอ่ะ คือวิธีเนี้ยลี่ได้มาจากคุณเค้กเนาะ คุณเค้กก็คือช่องนี้ค่ะ Material Girl เดี๋ยวลี่จะเปิดไพ่ที่ลี่ซื้อมาจากช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นไพ่การ์ดข้อความที่เขาอยากจะบอกกับเราด้วยนะ ว่าในใจเขาอ่ะอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ ก็สลับไปสิคะ สลับไปเลย นี่ แล้วเดี๋ยวลี่จะเปิดไพ่ราศีด้วยนะคะ มา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็จะดีมากเลยถ้าทุกคนกดแชร์ให้ Lilly ด้วยนะ มันก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้เรามีแรงต่อไปนะคะ ในการทำ channel ในทุกๆวันเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาสับไพ่ครึ่งหนึ่ง เราก็จะอ่านให้แบบให้จนหมดอะนะ ไม่รู้เรื่องราวจะเป็นมายังไง แต่ว่า ลอง เป็นเรื่องราวความรักจะเป็นของใครนั้น เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ตัวคุณเองเนาะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งอย่างนี้ดีกว่า เออ นะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครง่ายๆ หรือถ้าจะเปิดใจยุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย ต้องรู้จักแบบ รู้จักเขาคนนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ ส่วนตัวเขาล่ะ อ้อ ตัวเขานี่เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีสมาธิมั่นคงนะ แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคง ลี่มองว่าเขาเป็นคนที่มีความ ใจเย็นนะคะ มีความสงบ มีความแบบใช้จะทำอะไรก็ตามใช้สตินำมาเหนือมากกว่า เออ อารมณ์นะคะ นะ แล้วคุณกับเขาฟังไปเรื่อยๆ อืม การที่แบบว่าคุณก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะนะคะ คือสังคมน้อยๆของคุณ แล้วคุณก็อาจ แล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิต เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเรื่องอะไรเนาะ อืม แต่ตัวเขาเป็นคนปิดใจนะ เดี๋ยวต้องฟังไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของเขาแล้วคุณก็ได้เนาะ เขาเป็นคนปิดใจ ถึงแม้จะดูเป็นคนที่แบบว่าใจเย็น ชอบมีโลก เอ่อ ชอบตัดสินด้วย ด้วยสติปัญญาอะไรก็อย่างเงี้ย แต่ว่าลึกๆคนเนี้ยเป็นคนแบบว่าใช้มีโลกส่วนตัวของเขา แล้วก็มีกำแพงหัวใจ เออ จริงๆคุณกับเขาคล้ายๆ อาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะ เออ นะคะ เดี๋ยวมาดูซิ อืม อย่างที่บอกว่าคุณอาจ คุณเองอาจจะมีเพื่อนสนิทไม่เยอะนะคะ มีแค่คนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่แบบมีเพื่อนคอยเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนที่ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม คุณก็จะมีแก๊งเป็นเพื่อนผู้หญิง หรือถ้าคุณคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชาย คุณก็จะมีแก๊งที่เป็นเพื่อนผู้ชายนะคะ อืม เออ ตัวเขาเป็นคนที่ชอบผจญภัย คือแบบ เอ้ย เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องไปเที่ยวใช่ไหม อ่า เขาเองเป็นคนชอบเที่ยวนะ เป็นแบบพวกแบบ อาจจะเที่ยวพวกธรรมชาติ ป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อันนี้คุณเองก็แบบว่าป่าไม้เหมือนกันเนาะ เออ อาจจะเป็นแบบ เป็นคนสายเที่ยว สายธรรมชาติ สายที่แบบถ้าเที่ยวไม่ใช่ผับบาร์ ไม่ใช่อะไรที่เป็นที่อาโคจร แต่เป็นที่ที่แบบเกี่ยวกับธรรมชาติเห็นไหมคะ ทั้งคู่เลย อ่ะ คุณอาจจะมีสิทธิ์ได้ไปเจอคนคนนี้ที่เนี่ยแหละ ธรรมชาติ อาจจะมีภูเขา อาจจะมีต้นไม้นะคะ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แล้วมี มีสิทธิ์ที่แบบได้เจอกันแล้วอาจจะได้ไปคุยกันแล้วรู้สึกว่ามันทัศนคติหรือ หรือความคิดอ่ะ มันค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเห็นไหมคะ คนนึงปิดใจ คนนึงก็ไม่ได้คบเพื่อนเยอะ ก็ดูเหมือนแบบโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน กว่าจะเปิดใจหรือคุยกับใครได้ คือต้องใช้เวลา แต่ว่าลี่ว่าการที่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นั่นแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีเคมีบางอย่างที่มันคลิกกัน ทำให้แบบว่า เออ คุยกันแล้วมัน มันใช่อ่ะค่ะ ตัวเขาก็รู้สึกดีนะ แต่ว่ามีความสองจิตสองใจในลึกๆอยู่ว่าแบบเราจะเปิดใจให้กับคนนี้ดีไหมเนี่ย ฝ่ายขาวกับฝ่ายดำอะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ แล้วก็มีกำแพง อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อ ความรักครั้งเก่าที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ด้วยเนาะ อืม มันก็เลยแบบประมาณนี้ลองไปดูซิ เออ ตัวคุณรู้สึกพอคุยไปคุยมาคุณก็รู้สึกว่าจากความสัมพันธ์ที่แบบธรรมดาใช่ไหม ก็มีเป้าหมายที่อยากจะได้ไปมากกว่านั้น เออ มากกว่านั้นที่แบบเป็นความสัมพันธ์แบบธรรมดาอาจจะอยากจะได้ได้ความสัมพันธ์พิเศษจากคนคนนี้อะเนาะ แล้วเขาล่ะ ตัวเขาก็พยายามปรับนะ พยายามปรับแล้วก็ อืม พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง สมมติว่าเดิมคิดแบบนี้ใช่ไหม แต่พอมีคุณเข้ามาเนี่ย ก็เริ่มที่จะปรับหรือเริ่มที่จะเข้าหา กับตัวคุณเนาะ เพราะนี่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว ลี่รู้สึกว่าต่างคนต่างที่จะปรับตัวเอง คนนี้ก็มีโกลที่มากขึ้นนะคะ จากเดิมที่อาจจะไม่ได้คิดอะไรในเรื่องของความรัก แล้วก็ปิดใจ แล้วก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะคะ อ่า คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถไปเติมเต็มหรือช่วยเหลือเขา ในสิ่งที่เขาไม่เป็นก็ได้นะ เช่น สมมุตินะ ลี่สมมุติเฉยๆ สมมุติเขาว่ายน้ำไม่เป็น แต่คุณสามารถว่ายน้ำได้ใช่ปะ คุณอาจจะหาเวลาไปว่ายน้ำ สอนเขาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือ กิจการ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กิจการ กิจกรรมนะคะ หากิจกรรมทำร่วมกัน เช่น พายเรือ ปีนเขา อะไรอย่างเงี้ย คือ คือคุณสามารถสอนเขาได้ เอาง่ายๆ แต่เขาทำไม่เป็นไง แต่คุณทำเป็น อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ แล้วตัวเขาล่ะ เออ ตัวเขา ตัวเขาก็รู้สึกแบบ ทำไม ขอ ขออีกใบหนึ่ง เขาไม่ชินนะ เขาไม่ชินกับอารมณ์แบบ การที่จะแบบ มีอะไร แบบ แบบหวานหวานอะไรแบบนี้ คือเขาก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ แต่คือเขา มันเหมือนกับว่าเขินๆน่ะ เออ แบบ เอ๊ะ มันใช่เราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ยังมีความลังเลอยู่นะ เออ งงปะ แต่พอคุณเนี่ย เหมือนกับพอคุยไปเรื่อยๆ คุณก็มีความแบบ คนมันแบบคุยกันไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็อยากที่จะเรียกร้อง เรียกร้องแบบสถานะ อยากเรียกร้องอะไรที่มันมากขึ้นกว่าเดิมจากที่เป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาดูว่า เอ้ย เขายอมนะ เฮ้ย ไพ่หัวกลับใช่ป่ะ เขายอมที่จะ จะมีคุณอะเออ คือยอมที่จะแบบ อ่า รับคุณเข้ามาในชีวิตนะ เออ ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่แบบ ยังขัดขัดใจเขาอยู่ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ความผูกพันมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องยอมอะ เออ อันนี้อะไร เออ ตัวคุณนะคะ ก็ คบกันไปได้เรื่อยๆนะ รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างราบเรียบเนาะ อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นึกออกไหม มันจะปรับจูนกันแค่ช่วงแรกๆเนาะ อืม แล้วหลังๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เออ มันเริ่มพอไปกันได้ทุกคนแบบพยายามปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าหากัน เออแต่ยังไม่ถึงขนาดแบบ ผูกพันกันและกันมากขนาดนั้นอะนึกออกปะคือลี่มองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ให้สเปซกันหมายความว่า เคารพในเรื่องของการที่ ชีวิตแบบเออมีความ private นึกออกไหมคือไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันมากจนเกินไปเออมีความเพราะลึกๆแล้วทั้งสองคนลี่มองว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่การเปิดใจมันเปิดใจอยู่แล้วแหละแต่ไม่ไม่ละลาบละล้วงหรือ อารมณ์เหมือน ถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนเป็นแฟนกันบางคนใช่ไหมขี้หึงขี้หวงอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะแบบ เอามือถือแฟนมาดูหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเนี่ยความสัมพันธ์คุณและเขามันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ นะคะ เดี๋ยวนะ ในหัวเขาอาจจะมีคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบ ไปยาวกว่านั้นเลยนะ ในหัวเขาอะแต่อาจจะยังไม่ได้แสดงออกมาให้กับคุณได้รู้ก็ได้นึกออกปะ เออเพราะว่าเขาชอบคนประมาณนี้รู้สึกว่าคลิกกับเขาดีเฮ้ยคู่คุณดีมาก ดูดิ ไม่มีในเรื่องของมือที่สามหรืออะไรเลยนะ จริงคือค่อนข้างเป็นความรักที่ค่อนข้างดีมากเลยอะ เออลี่ชอบการอ่านไพ่แบบกลับหัวกลับหางจังเลยดีจัง อ่ะแล้วฝั่งเขาล่ะโอ้ยฝั่งเขาเหมือนเขาแบบ ตกหลุมรักรอบที่ล้านอย่างเงี้ยเออมันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย ตกกับดักแล้วตกกับดักเธอแล้วเธออีกไปซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยความสัมพันธ์มันดีมากคือมันคลิกเข้าไปหมดเลยแล้วอะไรที่มันแบบ ไม่คลิกกันใช่ไหมคุณก็พยายามจะหาทางที่มันจะหาตรงกลางระหว่างกันอะเออเข้าไปได้นะคะ แล้วเขาล่ะ ทำไมขึ้นอันนี้ เขาเริ่มคิดนะเกี่ยวกับชีวิตที่โดดเดี่ยวของเขาใช่ปะเพราะว่าอันนี้มันแต่งงานเออเหมือนอยากจะเร่งในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์มากมาก ขึ้นนะคะ ตัวคุณเองจริงๆก็อยากได้เวลาคือ ได้เวลาไหม หวาดกลัวคืออะไรขอดูก่อน มีความคิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะว่าแบบ คือเหมือนพอคบกันมาได้สักพักหนึ่งใช่ปะเหมือนจะไม่คิดแต่มันก็คิดแล้วแหละในเรื่องของการไปต่อใช่ปะอันนี้ลึกๆเขาก็เริ่มคิดในเรื่องของการแต่งงานนี่ลึกๆก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันในเรื่องของการมีชีวิตคู่เนาะว่ามันจะต้องวางแผนอะไรยังไงนะคะ อืม ขอขยายอันนี้นะกันนะคะเพราะว่า เหมือนเขาต้องการจะจบวงจร วงจรความเป็นเพื่อนระหว่างคุณกับเขาอะ แล้วนะ แล้วไปก่อเกิดเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่เกี่ยวกับความรักอะนะคะ เนี่ย คุณตัวคุณเองก็มองความรักเป็นเรื่องของความยุติธรรมเหมือนกันว่า มันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ ที่มันจะต้องเกิดอะไรที่มันพิเศษมากกว่าเดิมแล้วสักทีหนึ่งเนาะ นี่เห็นไหม เขาอาจจะมอบของขวัญอะไรให้คุณด้วยอ่ะ นึกออกป่ะ แหวนแต่งงานหรือเปล่า นี่ ขี้มโนอีกแล้ว ลิลลี่ แหวนแต่งงาน นี่ นี่จะบอกให้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มไปอย่างกันช้าๆ เนิบๆ เรื่อยๆ แต่เนืองๆ แต่มันชัวร์แล้วมันจริง นึกออกไหม มันชัวร์แล้วมันจริง แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบฟ้าประทานมาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้ พรหมลิขิตที่พาคุณและเขามาเจอกันนะคะ เขามีความเครียดนิดนึงเนาะ ความเครียดอะไร ความเครียดที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ คือ เขาพยายามอยากจะทำให้มันดีที่สุดอะ แต่คือลี่มองว่าเขาเป็นคนซีเรียสมากใช่ไหม เป็นคนที่แบบทำอะไรก็คือแบบมันต้องดีอะ เออ เพราะว่าตั้งแต่ไพ่ที่เขาออกมาตั้งแต่อันแรกแล้วที่เป็นสมาธิอะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็คือน่าจะทำในเรื่องของแบบสิ่งเหล่านี้ให้มันสุดอะนะ แล้วตัวคุณล่ะ อ่า ตัวคุณเองเป็นคนแบบ คนเหมือนคนนี้เป็นคนสติกนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่แบบ จริงจังอะ แต่คนนี้ก็คือแบบโอเค เราก็จะไปกันแบบว่าสบายๆ แต่รู้แหละว่ามันจริงจัง แต่มันเป็นจริงจังแบบสบายๆ เข้าใจไหมคำนี้ แต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ จริงจังมาก ซีเรียสมาก อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เป็นคนที่มี pattern ในในชีวิตอะไรอย่างงี้ ใช่ไหม ตรงนี้ต้องเปิดนี้ อืม ตัวคุณเองกับเขาติดต่อในเรื่องของโลกโซเชียลกันบ่อยมากเลยนะ อืม มันเหมือนกับ เราคุยกันทุกวันน่ะ เนี่ยเห็นไหม คุยกันทุกวันจนมัน มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันที่อยู่ในใจอะค่ะ เออ ทั้งคุณและเขาเลยนะคะ โอ้ ว้าว นี่ ตัวเขาเองเนี่ย ทุกวันน่ะ มันต้องมีเรื่องราวของคุณเข้ามาในชีวิตเขา ไม่ว่าจะเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง นึกออกปะ คือเรื่องที่แบบพูดถึงกันหรือ หรือต้องเป็นเรื่องราวที่แบบ เธอกินข้าวยัง เธอฝันดีนะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย นึกออกปะ แล้วคุณก็จะรู้สึกแบบ proud จริงๆแบบ อ้า มีความรู้สึกแบบ energy แบบดีอะ มันดีอะแก ทำไมวันนี้รู้สึกว่าไพ่มันดีจัง อ่า โอเค เขาก็จะเริ่มแหละ เริ่มเตรียมตัวที่จะแบบวางแผนในสิ่งที่แบบเขาอยากจะทำเนาะ ในเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรยังไงที่มันแบบเริ่มแล้วแหละ เออ นี่เขาอันนี้คุณก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเก็บข้อมูลแล้วว่าอ่ะการใช้ชีวิตคู่หรือการทำอะไรร่วมกันน่ะมันต้องทำอะไรบ้างตอนแรกที่อาจจะแบบ สบายๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเริ่มเคร่งเครียดมากขึ้นแล้วในความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์นี้มันจะถูกยกการพัฒนาไปอีก step หนึ่งอ่ะนึกออกไหมคะ ซึ่งลี่มองว่าทั้งคู่มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ อืมคลิกกันอ่ะ นี่ ก็มันเหมือนกับทิศทางความไป ของของคู่เนี้ยก็จะไม่มีวันหยุดนะคะวันวันที่จะหยุดช่วยเหลือหรือเกื้อกูลกันหรือไม่มีวันที่จะหยุดเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะนะอุ้ยไพ่นี้ดีจังเลยอ่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูและรับพลังงานบวกอันนี้ไปนะถึงแม้มันจะเป็นความรักแบบเนิบๆเหนื่อยๆนะคะแต่ว่าเรียกว่ามันดีมากๆเลยแหละ เดี๋ยวลี่จะมาเปิดอันนี้กันนะคะว่าไพ่ข้อความว่า เออเขาถ้าเขาอยากจะบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ แป๊บนึงนะคะไพ่มันก็จะแบบ ลื่นๆนิดนึง นี่ค่ะ I miss you ฉันคิดถึงเธอ ว้าว ขอสลับนะคะ ฉันคิดถึงเธอ กินเด็กเป็นอมตะนะ เขาเด็กกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะไพ่ใบต่อไป <coughs> อยากเป็น sugar daddy ให้เธอนะคะฮัตชิว หรือว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของหมอดูด้วยนะ พูดถึงตัวเองหรือเปล่าล้อเล่น อ่าค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าราศีคุณและเขานะคะ ที่แบบเราพูดถึงอยู่เนี้ยของห้าราศีนะคะว่า มีราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีที่หนึ่ง ราศีตุลค่ะ ราศีที่สองราศีเมษค่ะ ราศีที่สามราศีพฤษภค่ะ ราศีที่สี่ราศีกุมค่ะนะคะใครที่มีราศีเหล่านี้นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องราวทั้งคุณและเขานะคะขาดอีกใบหนึ่งค่ะราศีกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน ใครชอบสไตล์การอ่านไพ่แบบนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ Lilly นะคะ เพื่อที่ Lilly จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปเนี่ย เมื่อกี้ภูมิแพ้เริ่มขึ้นอีกแล้วก็ เออ โอเค ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยในช่วงนี้ อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อย คนที่เป็นภูมิแพ้อากาศก็อาจจะมีความเป็นเหมือนลี่นะคะ ในตอนนี้ แต่ลี่ไม่รู้มันก้ำกึ่งระหว่างภูมิแพ้อากาศกับเป็นหวัดนะคะ ก็สู้ๆนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ